การเกาะติดชีวิตผู้อื่นมากจนเกินไปในโลกออนไลน์ หรือที่เรียกว่า cyberstalking นั้น ถือเป็นพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อรังควานข่มขู่คุกคาม หรือเพื่อแสดงพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ต่อบุคคลอื่น ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นจากอะไรนั้น ผู้เชี่ยวชาญมีคำตอบครับ
ก็มีการศึกษาเบื้องต้นที่พอจะได้ข้อมูลคร่าวๆค่ะว่าคนที่มีแนวโน้มจะทำพฤติกรรม stalking cyber stalking นะคะในโลกออนไลน์แบบนี้มักจะเป็นคนที่ไม่ได้ประกอบอาชีพใดๆ คือมีเวลาว่างมากนะคะแล้วก็ใช้เวลามากในแต่ละวันไปกับการ เข้าถึงสื่อออนไลน์ การเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆนานานะคะรวมทั้งยังอาจจะเป็นคนที่ถูกสังคมปฏิเสธไม่ได้รับการยอมรับจากสังคม หรือว่าอาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า ก็อย่างเช่นอาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่าอยากจะมีความสัมพันธ์ในเชิงโรแมนติกกับบุคคลอื่น ก็เลยเข้าไปสอดส่องชีวิตของบุคคลอื่นแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยผูกพันกับบุคคลนี้จังเลยทั้งๆที่อาจจะไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์โดยตรงกับบุคคลนั้น จริงๆแล้วเนี่ยเราคุยกับเขาเขาหลงรักเราอยู่แน่ๆเลยเป็นความคิดที่บิดเบือนไปจากความเป็นจริง ซึ่งตรงนี้มันก็จะสะท้อนสภาวะความไม่ปกติในวิธีคิดในจิตใจของคนที่มีแนวโน้มจะทำพฤติกรรม cyber stalking อยู่พอสมควรค่ะ
แล้วถ้ามีคนแอบมาสอดส่องชีวิตของเราในโซเชียลมีเดียจะทำยังไงดีครับ
เวลาที่เรารู้สึกว่ามีใครมาแอบสอดส่องข้อมูลของเราเนอะ ถ้าเราไม่ได้รู้สึกว่ามันคุกคาม เราคงรู้สึกว่าไม่ได้เสียหายอะไร แต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันเริ่มเยอะเกินไป เริ่มจนถึงกรณีที่ว่าถ้าเราไม่ได้ตอบกลับอะไรบางอย่าง เวลาเขาส่งข้อความมาหาเรา แล้วเขามีการข่มขู่อันนี้เราคงต้องลงมือทำอะไรบางอย่าง อาจจะต้องมาทบทวนตัวเองค่ะว่าทำยังไงให้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลส่วนตัวมากที่สุด อาจจะไม่ได้เผยแพร่ไปยังบุคคล แต่ว่าถ้าสมมติว่าเจอเหตุการณ์แบบนั้นแล้ว คือรู้สึกว่าโดนคุกคามจากใครก็ไม่รู้ หรืออาจจะเป็นคนรู้จักก็ได้ อาจจะเป็นคนรักเก่าก็ได้ แล้วรู้สึกว่าเราไม่ต้องการที่จะถูกคุกคามในลักษณะแบบนี้ก็อาจจะต้องมีการแจ้งหรือว่าที่เราเรียกว่า report อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กับเจ้าของเว็บไซต์ที่เราใช้งานอยู่ว่ามีข้อความที่ไม่พึงประสงค์ส่งมาถึงเรา เราอาจจะทำการแจ้งเขาหรือว่าเบื้องต้นเราอาจจะทำการบล็อกก็ได้ แบบนี้เป็นต้น แต่ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าทำแล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้น อาจจะต้องไปถึงเรื่องของการดำเนินการทางกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นก็จะเป็น ขั้นในแต่ละ step เนอะตามการรับรู้ของเราว่าความรุนแรงของการที่เราถูกคุกคามมันมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ต้องระวังให้ดีนะครับ โดยเฉพาะการโพสต์ข้อความรูปภาพหรือแชร์สถานที่ของเราในสื่อโซเชียลมีเดีย ควรตั้งค่าความเป็นส่วนตัวไม่เปิดเผยสู่สาธารณะ ก็จะช่วยป้องกันตัวเราให้ปลอดภัยจากผู้ไม่หวังดีด้วยนะครับ แล้วกลับมาติดตามสาระดีๆได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ